โอ้ย เช้าๆแบบนี้ได้กาแฟสักแก้วนี่น่าจะดี เอาเลยครับก็ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะเข้าสู่ช่อง SIXBLACKER นะครับกับเกม Real Yulgang Mobile นะครับ วันนี้ก็ตื่นแต่เช้ามาทำคลิปเลยนะครับโอเคในคลิปนี้นะครับผมจะมาทำคลิปแนะนำสายฟรีนะครับก็คือจะมาทำคลิปแนะนำสำหรับผู้เล่นที่อาจจะยังไม่อยากเติมนะครับอยากลองเล่นไปก่อนรวมไปถึงผู้เล่นที่ไม่มีกำลังทรัพย์มากพอนะครับก็จะมาแนะนำเทคนิคการเล่นรวมไปถึงวิธีการเล่นในโหมดต่างๆภายในตัวเกมนะครับที่สามารถที่จะพอช่วยให้ผู้เล่นสายฟรีเนี่ยสามารถเล่นไปได้นั่นเองนะครับก่อนอื่นที่จะมาแนะนำสายฟรีนะครับผมจะขอแบ่งเป็น2 part ใหญ่ๆนะครับ2หัวข้อใหญ่ๆด้วยกันนะฮะ นั่นก็คือหัวข้อที่1จะเป็นการหาของแบบสายฟรีนะครับแล้วก็หัวข้อที่2ก็จะเป็นการเก็บเลเวลแบบสายฟรีนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเรามีของมีเทคนิคการเก็บเลเวลแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะเล่นเกมนี้ได้แบบเป็นสายฟรีได้เลยนั่นเองนะครับสิ้นสุดการรอคอย Real Yulgang Mobile เกมมือถือน้องใหม่ลิขสิทธิ์แท้จากผู้พัฒนาโยกังเวอร์ชั่นต้นตำรับพร้อมเปิดให้บริการแล้ววันนี้ Real Yulgang Mobile เกมมือถือลิขสิทธิ์แท้จากผู้พัฒนาเกมโยกังเวอร์ชัน PC สุดยอดเกมในตำนานโดยตัวเกมจะยังคงเอกลักษณ์และกลิ่นอายความคลาสสิกจากเกมต้นฉบับมาพร้อมระบบการเล่นต่างๆที่จะช่วยเติมเต็มทุกอรรถรสในการท่องยุทธภพสามารถดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้งใน Play Store และ App Store อย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันเยอะๆนะครับ
Play Park.
เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดูใน part ของการหาของแบบสายฟรีก่อนเลยดีกว่าว่าจะมีเทคนิคการหาของอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นตั้งแต่หน้าแรกของเกมเลยนะครับในการเริ่มเล่นแบบสายฟรีนะครับเราต้องเริ่มในการสร้างตัวละครก่อนเพราะว่าการที่เราจะสามารถที่จะสุ่มของได้แบบฟรีๆเนี่ยมันจะสุ่มได้ตั้งแต่ที่เราสร้างตัวละครเสร็จเลยนะครับแล้วก็เข้าไปในเกมเนี่ยเราก็สามารถที่จะสุ่มหาของได้เลยผมแนะนำว่าให้เราสุ่มหาของนะสำหรับสายฟรีเพราะว่าถ้าเราไม่มีของเราก็จะเล่นลำบากนั่นเองนะครับที่แน่ๆเราต้องสุ่มได้อาวุธที่มันค่อนข้างที่จะช่วยให้เราเก็บเลเวลได้ง่ายนั่นเองนะครับวิธีการสุ่มหาของก็คือผมแนะนำให้เราสร้างตัวละครขึ้นมาเลยแล้วก็เรามากดทีละตัวนั่นเองนะครับในการที่เราจะสุ่มเล่นนะฮะผมจะสร้างเป็นตัวละครในสายอาชีพที่ผมอยากเล่นเลยนะครับก็คือจะสร้างมา4ตัวละครด้วยกันนะฮะก็จะมีกระบี่ธนูดาบแล้วก็ทวนนั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาเข้าทีละตัวนะครับเพื่อที่จะได้สุ่มหาของถ้าตัวละครไหนของเราได้ไอเทมที่ดีที่สุดเราก็จะเล่นตัวนั้นนั่นเองนะครับผมแนะนำให้สร้างตัวละครทิ้งไว้เลยนะครับแล้วก็เราก็มารีสุ่มหาแบบนี้ทุกวันทุกวันนะครับซึ่งในทุกวันนะครับเราก็ต้องเข้ามาเช็คตลอดเพราะว่ามันจะมีนี่ของแจกนะครับตลอดเลยนะครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาแจกวันไหนบ้างแต่ถ้าเราสร้างตัวละครทิ้งไว้เนี่ยเราจะได้รับของแจกพวกนี้ตลอดนั่นเองนะครับซึ่งวันไหนที่ตัวละครเราพร้อมที่จะเล่นได้แล้วเราก็เล่นเลยนะครับโอเคในการสุ่มก็เช่นกันครับเราสามารถที่จะ มาสุ่มได้ทุกวันนะครับ ซึ่งจะสุ่มได้ทั้งหมด 4 ตัวละครที่ผมสร้างเลย นั่นก็คือว่าผมจะมีโอกาสสุ่มได้ 1 วันนี่คือ 4 ครั้งเลยนะครับ โอเค แล้วสุ่มกล่องสีทองมาแล้วแล้วก็ได้ของที่เป็นระดับดีนะครับ ซึ่งก็ไม่ดีเท่าไหร่นั่นเองนะครับ โอเค สุ่มมาอีกนะฮะในกล่องนึง ป้าบค่อยก็ดีอีกแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งผมจะสร้างตัวละครตัวเหล่านี้ไว้เนี่ยแล้วก็มาสุ่มทุกวันทุกวันนะครับ จนกว่ามันจะได้ของดี ซึ่งสักวันมันก็คงได้ดีแหละ แล้วก็มีนี่โอ้โหผมสุ่มทุกวันเลยนะ ซึ่งมันก็ได้ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าที่แน่เราได้โอ้โหได้สัตว์เลี้ยงมา 3 ตัวแล้วนะเนี่ย ซึ่งนี่ได้มาจากการแจกทั้งนั้นนะครับ รวมไปถึงกล่องยันโยกัง2กล่องเลยด้วยกันนะครับ แล้วก็มีกล่องเพชรอีก โอ้โห เรียกได้ว่าเนี่ยถ้าเราสร้างตัวละครไว้เนี่ยก็คือได้รับผลประโยชน์ทั้งนั้นนั่นเองนะครับ พอเราไม่ได้ไอเทมที่ดีเท่าไหร่นะครับ เราก็สลับ ไปที่ตัวละครอื่นเลยนะครับ รับรางวัลล็อกอิน รับกล่องจดหมายนะครับ ตอนนี้เราสลับมาตัวทวนแล้วนะครับ นี่ตัวทวนของเรานะฮะ เรามาสุ่มเลยว่าตัวทวนของเราจะได้ของดีบ้างไหมนะครับ กล่องสีทอง มาอีก กล่องสีทอง เราทำอย่างนี้วนไปทุกวันนะจนกว่าเราจะได้ของดีที่พอจะ โอ้โห โอ้ เกือบรองท็อปนะครับ แล้วก็เป็นเกรด A ด้วย นี่ก็คือเก็บเลเวลได้แล้วนะ นี่คือเก็บเลเวลสบายๆ โอ้โห ได้ชุดเกรด C ที่เป็นชุดแบบอย่างสวยนะครับ ชุดนี้บอกเลย โอ้โหเท่เลย อันนี้คือเก็บเลเวลได้แล้วนะครับเนี่ย โอ้โห เปลี่ยนภาพลักษณ์ไปทันทีนะครับ นี่ก็คือเราสามารถเก็บเลเวลได้แล้วนะเนี่ย นี่คือสามารถเล่นได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเรายังไม่พอใจนะครับ เราก็สามารถที่จะ สุ่มหาไปจนกว่าเราได้ของ S หรือ SR ก็ได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วผมทำแบบนี้ทุกวันนะครับใน ID นี้นะฮะ ซึ่งเป็น ID ฟรี ผมทำแบบนี้ทุกวันนะครับ จนผมได้ SR สำหรับนักดาบนะครับของผม ในตัวดาบของเรานะฮะสุ่มได้ SR นะครับ ซึ่งโอ้โหสุดยอดมากๆนะครับ นี่ก็คือเราสามารถเล่นได้แล้วแบบสบายๆชิวๆเลย ในวิธีที่2นะครับ เดี๋ยวผมจะขอสลับมาที่ตัวละครที่เลเวลสูงแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะปลดล็อกฟังก์ชันต่างๆ มาค่อนข้างเยอะแล้วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละฟังก์ชันเลยว่าฟังก์ชันไหนบ้างที่ช่วยในการหาของดีๆนะครับ หาของจำเป็นในเกมนี้ได้โดยที่ไม่ต้องเสียตังค์นั่นเองนะครับ ฟังก์ชันแรกง่ายๆเลยนะครับ ก็คือรางวัลในการล็อกอินนั่นเองนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะสมมติว่าเราออนไลน์ครบ 120 นาทีเราก็จะได้เพชร ruby ด้วยได้ของต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นของที่พื้นฐานในการเล่นของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนที่ดีเลยก็คือในหน้าของเชื่อมต่อรายเดือนนั่นเองนะครับ มันจะมีของรางวัลที่แจกในแต่ละวันด้วยนะครับเนี่ย ซึ่งเราสามารถที่จะมารับเรียงไปได้เลยนะครับ ซึ่งมันมีแต่ของดีๆทั้งนั้น มีเพชร 300 ด้วยนะครับ เพชรแดง 300 มีไอ้นี้ด้วยนะครับ บัตรเข้าห้วงมิติทองคำอันนี้คือดีมากนะครับ แล้วก็มีแหวนต่างๆด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามีแต่ของดีๆทั้งนั้น ตอนที่เพื่อนล็อกอินเข้ามาก็จะลืมกดรับด้วยนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมาก
Nice.
ต่อไปเราไปที่ในส่วนของโหมด dungeon ประจำวันเลยดีกว่านะครับในการหาของเรามาดูว่าใน dungeon ประจำวันเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับซึ่งมันเข้าได้ฟรีเลยในแต่ละวันนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าผมจะเน้นไปที่วันพฤหัส ศุกร์เสาร์นะครับซึ่งวันพฤหัสศุกร์เสาร์เนี่ยเป็นวันที่เราจะได้ไอเทมที่ดีมากนะครับนั่นก็คือหินอัปเกรดอาวุธนั่นเอง ในส่วนของหินอัปเกรดอาวุธนะครับมันจะสามารถที่จะเอาไปเลื่อนขั้นอาวุธได้นั่นเองนะครับซึ่งมันเป็นไอเทมที่หายากมากๆนะครับในวันพฤหัสเราจะได้หินอัปเกรดอาวุธวันศุกร์เราจะได้หินอัปเกรดเกราะก็คือเสื้อผ้านั่นเองนะครับแล้วก็วันเสาร์เราจะได้หินอัปเกรด accessory นะฮะหรือว่าเครื่องประดับนั่นเอง ซึ่งเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับผมแนะนำว่าถ้าเรามีเพชรแดงนะเราสามารถที่จะกดรีได้เลยนะครับในแต่ละวันเนาะเราสามารถที่จะรีให้มันแบบว่าลงซ้ำได้เลยนะครับในแต่ละวันเราจะได้แบบว่าได้มาเยอะๆนั่นเองนะครับก็คือให้เน้นไปที่พฤหัสศุกร์เสาร์เนาะ นี่ให้มารีใน3วันนี้นะครับส่วนวันอื่นๆก็เป็นของรางวัลที่โอเคเช่นกันนะครับไม่ได้แย่เท่าไหร่วันจันทร์ก็จะได้ม้วนคัมภีร์ในการไปตีบวกอาวุธด้วยซึ่งก็ดีเหมือนกันนะครับวันอังคารก็ได้ม้วนคัมภีร์สำหรับตีบวกชุดเสื้อผ้านะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับยังมี dungeon party ที่เราสามารถที่จะลงกับเพื่อนได้นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าได้ของดีเช่นกันนะฮะซึ่งเราจะได้ หินเลื่อนขั้นเช่นกันนะครับยิ่งเราเลเวลสูงเนี่ย ขั้นต่อไปเนี่ยยิ่งได้ของเยอะนะครับนอกจากนั้นแล้วยังมียุทธภพไร้เทียมทานนะครับที่เราจะได้กล่องสุ่มเครื่องประดับด้วยแล้วก็มีสงครามชุมนุมลมดำนะครับไอ้นี้เนี่ยเราจะได้ยันคุ้มครองอันนี้ก็หายากเช่นกันนะจะได้ยันคุ้มครองที่เวลาเราตีบวกเนี่ยถ้าเราใส่ยันคุ้มครองถ้ามันล้มเหลวเนี่ยเราจะไม่ถูกลดระดับนั่นเองนะครับ
Nice.
ต่อมาเลยคือสิ่งที่เราจะหาของได้ง่ายๆเลยแต่ว่าต้องจ่ายเป็นเพชรแดงนิดหน่อยนะครับนั่นก็คือร้านค้าโชคลาภนั่นเองนะครับในร้านค้าโชคลาภเนี่ยโอ้โหมันจะมีของแบบนี้มาเลยนะครับถ้าเรามีเพชรมีอะไรที่พอจะซื้อได้เนี่ยเราก็จับจ่ายใช้สอยได้เลยนะครับแต่สิ่งที่จะให้เน้นจริงๆนะครับนั่นก็คือในเรื่องของหินสัตว์นะฮะถ้าเรายังไม่มีสัตว์เลี้ยงอย่างเช่นหนูหรือว่าเพนกวินเนี่ยเห็นไหมที่เราเห็นอยู่นะฮะถ้าเราอยากได้ชิ้นส่วนของมันเนี่ยเรากดไว้เลยนะครับเรากดไว้เลยเพราะว่ามันเป็นวิธีหาหินสัตว์ที่ง่ายที่สุดแล้วก็ไม่ต้องไปเสี่ยงดวงอะไรแล้วนะครับเนี่ยมันถูกมากๆด้วยอย่างเช่นหนูเนี่ย90เพชรอย่างเงี้ยแล้วก็บางวันเนี่ยมันจะเป็นพวกเสือดำพวกเสือดาวอะไรต่างๆด้วยนะเราสามารถซื้อเก็บไว้ได้นะครับซึ่งมันเป็นสัตว์เลี้ยงที่เป็นสัตว์พาหนะที่ดีมากๆเลยนะครับอย่าลืมที่มาซื้อเก็บนะฮะบางวันมันจะมีคัมภีร์ตีบวกอะไรพวกนี้นะครับซึ่งเป็นของที่จะขายถูกๆเลยประมาณ 15,000 เองมั้งต่อ1คัมภีร์นะครับก็ลองมาสอดส่องดูนะครับในแต่ละวันซึ่งมันจะ reset ตลอดนะครับทุก1ชั่วโมงเนี่ยมันก็จะ reset ตลอดเป็นชุดใหม่นั่นเองนะครับถ้าเราเจอของดีๆก็อย่าลืมที่จะเก็บไว้นั่นเองนะครับอย่าลืมที่จะดึงไว้นะฮะต่อไปเลยคือใต้ดินพันชั้นนะครับซึ่งผมลงไปถึง ชั้นที่ 99 แล้วนะครับ บอกเลยใต้ดินพันชั้นเนี่ยวิธีหาของดีแบบรวดเร็ว แต่เราต้องพอมีของก่อนนะ ที่จะมาสู้บอสนะครับใน dungeon นะฮะมันมีของรางวัลที่เยอะมากๆ แล้วก็ดีมากๆด้วยนะครับ อย่างเช่นชั้นที่ 79 เนี่ย เราก็จะได้อาวุธที่การันตีว่าจะได้เกรด A เป็นอย่างต่ำนะครับ แต่ถ้าเราลุยมาถึงชั้นที่ 90 95 เนี่ย เราจะได้การันตีระดับ S เลยนะครับ ซึ่งของระดับ S เนี่ยคือดีมาก ถ้าเรามีใส่นี่คือแบบดีแล้วนั่นเองนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังสามารถที่จะหาม้วนกระดาษนะครับ ม้วนคัมภีร์ในการ อัปเกรดอาวุธเสื้อผ้าอะไรต่างๆ ได้จากตรงนี้เลยนั่นเองนะครับ ที่สำคัญเราได้ EXP ด้วยนะ ได้ EXP เยอะด้วยนะครับ ถ้าเราผ่านไปแต่ละชั้นนั่นเอง แถมเรายังได้ดาวด้วยนะครับ ไอ้เจ้าดาวเนี่ยเราสามารถที่จะนำมาอัปเกรดเพิ่ม stat ในตัวละครของเรานะครับ นี่เราสามารถมาอัพกลุ่มดาวพวกนี้นะฮะ เพื่อที่จะได้เพิ่มค่าสถานะในฝั่งนี้เห็นไหม เพิ่มเลือดเพิ่มพลังโจมตีอะไรต่างๆ ได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ดีมากๆนะครับสำหรับ dungeon พันชั้น แต่ว่าเราต้องมีของนิดหน่อยเนาะ ต่อไปเลยคือภารกิจรายสัปดาห์นะครับ ในภารกิจรายสัปดาห์ ภารกิจรายสัปดาห์นะครับ มันจะเป็นภารกิจที่เราทำได้ง่ายมากๆ อย่างเช่นภารกิจนี้เห็นไหม ภารกิจนี้ก็คือเราต้องไปกำจัดดาบคลั่งหน้าขาว elite นะครับ 3 ครั้งก็คือตีแค่ 3 ตัว quest ก็จะผ่านแล้ว แล้วเราก็จะได้ EXP นะครับ ได้ตังค์ และที่สำคัญถ้าเราทำครบ 15 ครั้งนะครับ 1 วันเราจะทำได้ 15 ครั้ง เราจะได้ของรางวัลที่เรียงอยู่ด้านล่างนี่เลยนะครับ ก็คือ 15 ครั้งปลดล็อกอันแรก 15 ครั้งต่อไปนะครับ ก็คือครบ 30 นั่นแหละ ก็จะได้อันที่ 2 นะครับ อันนี้ก็เป็นม้วนกระดาษตีเกราะสามัญก็คือถ้าเราทำไปเรื่อยๆเนี่ย ใน 1 สัปดาห์เนี่ย เราจะได้นี่เลยครับ เพชร 120 เพชรด้วยกัน ซึ่งดีมากๆ อันนี้คือดีมากๆนะครับ เราสามารถที่จะมาทำได้ ซึ่งมันทำง่ายมากๆ เดี๋ยวผมไปทำให้ดูนะ มันผ่านง่ายมากๆนะ นี่เรากดเคลื่อนย้ายทันทีแล้วก็กดวาร์ปไปได้เลย ไม่ต้องวิ่งก็ได้นะครับ เนี่ยเราก็วาร์ปมา เนี่ยถ้ามีคนตีอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เราก็ กดย้ายห้องไปเลย เราจะได้แบบว่าไม่ต้องแย่งตีคนอื่นนะครับ นี่ย้าย channel มาเนี่ย channel นี้ก็ว่างแหละ เราก็ไม่ต้องรอให้มันเกิดใหม่นะครับ เราย้ายเลย ย้ายมาตีห้องใหม่เลย ถ้าเราไปยืนรอมันจะเสียเวลานั่นเองนะครับ นี่คือเทคนิคการเล่นเล็กๆน้อยๆนะ นี่อย่างเช่นห้องนี้ตายแล้ว ก็คือเราต้องตีตัวหัวหน้าไง ตัวหัวหน้ามันต้องใช้เวลาเกิดนิดนึงนะครับ ถ้าเราไปยืนรอมันก็จะเสียเวลาเนี่ยผ่านแล้วเห็นไหม เสร็จแล้วแค่นี้นะครับ เราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ 15 แล้วก็ได้ของรางวัลแล้ว ง่ายมากนะครับ ในส่วนนี้นะฮะวิธีหาของแบบง่าย ๆเลย ซึ่งเป็นของที่จำเป็นด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเราทำ quest พวกนี้แล้วเนี่ย มันจะโยงไปที่กิจกรรม รายวันของเราด้วยนะ เห็นไหม สิ่งที่เราทำต่างๆเนี่ยมันจะส่งผลมาถึงในส่วนของกิจกรรมประจำวันด้วย ซึ่งในกิจกรรมประจำวันเนี่ยมันก็จะได้ของรางวัลอีกด้วยนะครับ มันจะโยงกันไปหมดเลย ซึ่งถ้าเราทำ quest ต่างๆ แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะมาดูในกิจกรรมประจำวันของเราได้ว่าเราปลดล็อกของรางวัลอะไรแล้วบ้างนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราเก็บแต้มกิจกรรมประจำวันครบเนี่ยเราก็จะได้พวก ruby ด้วยก็คือเพชรแดงนั่นเองนะครับ แล้วก็ มันจะมีพวกม้วนกระดาษใบวาร์ปอะไรพวกนี้เนี่ยแจกในนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะกดปฏิบัติด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะ เนี่ยปฏิบัติอย่างเงี้ย เราสามารถอย่างเช่น quest มันบอกให้เรามาเคลียร์รางวัลในส่วนของ dungeon ใต้ดินพันชั้นเนี่ยเรากดเคลียร์เลย ง่ายๆปึ๊บอย่างเงี้ย ปั๊บ เสร็จแล้วได้ EXP ง่ายๆนะครับ แล้วก็ได้ดาวมาเยอะด้วย 5,000 ดาวไหมได้ EXP 2 ล้านเงี้ย สบายแล้วก็มากดรับของรางวัลตรงนี้เลย ถ้าเราอยาก advance ไปมากกว่านี้นะครับ ถ้าเรามีของมีอะไรแล้วเนี่ย มีเลเวลระดับหนึ่งแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะไปล่าบอสได้นั่นเองนะครับ ซึ่งบอสก็จะมีระดับความยากนะ ตั้งแต่บอสที่ไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ อย่างหัวขโมยคลั่งเนี่ย พลังต่อสู้ที่แนะนำก็จะแค่ 50,000 นะครับ เราก็สามารถที่จะสู้ได้แหละ ในส่วนการล่าบอสเนี่ยเราต้องดูเวลาของมันด้วยนะครับ ว่าเวลาเกิดของมันเนี่ยเกิดที่เวลาเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ตี 2 6 โมง 10 โมงเช้า ซึ่งเราสามารถที่จะไปล่าบอสได้นั่นเอง ซึ่งการล่าบอสเนี่ยมันจะมีการสุ่มของรางวัลให้กับเรานะครับ ถ้าเราดวงซวยหน่อยก็จะได้เซตยุทธภัณฑ์ระดับ D ถึง S เนี่ยเราก็จะสุ่มได้ของไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเราได้กล่องคัมภีร์ลับเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะฮะ แต่ถ้าเราได้เซตสุ่มยุทธภัณฑ์ระดับ S ถึง SR เนี่ย อันนี้คือดีดีมากเลยนะครับ เพราะว่าเราจะมีโอกาสสุ่มของได้ระดับ S หรือว่า SR เลย ซึ่งผมก็เคยเปิดสุ่มได้ด้วยจากกล่องในการล่าบอสนั่นเองนะครับ นี่ได้ม้วนคัมภีร์ลับด้วย แล้วก็ยังได้ ไอเทมที่ผมสุ่มได้จาก นี่ครับ ก็คือ SR ปลอกแขนนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นปลอกแขนที่ผมเปิดได้จากกล่องการล่าบอสนี่แหละ ซึ่งมันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับในการล่าบอสนะฮะแค่เราต้องมีเทคนิคการเล่นนิดๆหน่อยๆนั่นเองนะครับ และต่อไปคือกิจกรรมที่จะแจกของดีที่ง่ายมากๆเลย นั่นก็คือกิจกรรม อัพพลังต่อสู้อัพเลเวลเพื่อของดีที่รอเราอยู่นั่นเองนะครับเรามาดูนะครับในส่วนของกิจกรรมอัพเลเวลก่อนแล้วกัน ในส่วนของกิจกรรมอัพเลเวลเนี่ยถ้าเราเลเวลถึงเขากำหนดเนี่ยอย่างเช่นขั้นต่อไปของผมเนี่ยก็คือ 90 นะ ผมจะได้ 1,000 ruby เลย แล้วก็ได้ไอ้นี่ด้วยนะครับ หินอัปเกรดเครื่องประดับ 10 อันด้วยกันนะครับ เรามาดูว่ามันแจกตั้งแต่เลเวลเท่าไหร่เนาะ เนี่ยมันเริ่มแจกตั้งแต่เลเวล 20 เลยครับ ขั้นแรกคือ 20 แจกใบวาร์ป10 อัน แล้วก็ทอง 10,000 นะครับ แล้วก็ 40 เนี่ยก็แจกยา 50 แจกโทรโข่งนะครับ ไม่รู้ว่ามาทำไม <laughs> แล้วก็ ruby นี่ก็คือวิธีที่เราจะได้ของแบบง่ายมากๆ สายฟรีก็ได้ทุกคนแบบไม่ต้องไปยากลำบากอะไรเลย ต่อไปคือกิจกรรมอัพพลังต่อสู้เพื่อรับของรางวัลนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือของดีมากๆเลยนะครับ มันจะเริ่มแจกตั้งแต่พลังต่อสู้ของเราครบ 50,000 เลย ซึ่งมันไม่ยากหรอก ไม่ยากเท่าไหร่หรอกนะครับ ในการที่เราจะอัพพลังต่อสู้ให้ถึง 50,000 60,000 แล้วก็จะได้นี่แล้วนะครับ ม้วนคัมภีร์ในการตีบวกเนี่ย 90,000 เนี่ยแจกหินเลื่อนระดับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ง่ายอีกเช่นกัน แค่พลังต่อสู้ของเราถึง แล้วก็ได้ของรางวัลแล้ว นี่คือวิธีหาของที่ สายฟรีจะทำได้ในแต่ละวันนั่นเองนะครับ ซึ่งแต่ละวันเราทำได้ทุกวันเลย ก็คือสายฟรีอ่ะเราต้องขยันนิดนึงนะครับ ถ้าเราอยากที่จะเล่นนะฮะ แล้วก็แน่นอนว่าเราต้องอาศัยดวงในการสุ่มอะไรต่างๆด้วยนั่นเองนะครับ โอเค พอเราได้ของแล้วนะครับ เราไปใน part ที่ 2 เลยดีกว่า part ที่ 2 ก็คือเก็บเลเวลแบบสายฟรีนั่นเองนะครับ เราจะมาแนะนำเทคนิคการเก็บเลเวลที่ในแต่ละวันเราสามารถทำได้แบบง่ายๆเลย ก็คือได้เยอะด้วยในแต่ละวันนั่นเองนะครับ นอกจากภารกิจหลักแล้วเนี่ยที่เราสามารถเก็บเลเวลได้แล้วเนี่ยเรายังมีอะไรอีกบ้างที่เราสามารถเก็บเลเวลได้นะครับ ข้อแรกเลยกว่าในส่วนของการเก็บเลเวลที่ง่ายสุดแหละ นั่นคือภารกิจรายวันนั่นเองนะครับ ไปที่หน้าของภารกิจรายวันนะ ตรงภารกิจรายวันตรงนี้นะครับ เรามากดเริ่มภารกิจไว้เลย กดเริ่มภารกิจนี่คือมันเป็นสิ่งที่เราจะได้รับ EXP ที่ง่ายมากๆเลยนะเนี่ย 300,000 280,000 280,000เนี่ยแล้ว 1 วันเราทำได้ 12 รอบก็คือ 12 ภารกิจนั่นเองนะครับ คิดดูว่าภารกิจละประมาณ 300,000 200,000เนี่ยแล้ว 12 รอบนะ ก็คือเราจะได้ประมาณแบบ 3 ล้านกว่าๆเลย แล้วก็มาดูเงื่อนไขว่าเขาให้เราทำอะไร อย่างเช่นภารกิจแรกเนี่ยระดับ A ถ้าเราสุ่มได้ระดับยิ่งสูงเนี่ยเราได้ของรางวัลที่ดีขึ้นแล้วก็ได้ EXP เยอะขึ้นด้วยนะครับ นี่ก็คือระดับ A นะฮะ เขาบอกให้เราใช้ยา 20 ครั้งเนี่ย เราก็สามารถทำได้นะ เรากดปั๊มยาเลยก็ได้ เรากดปั๊มยาเลื่อนรถเราก็กดปั๊มปั๊มปั๊มให้ภารกิจเราผ่านแค่นั้น แต่ถ้าเราขี้เกียจนะเราก็สามารถที่จะเอาทองของเราเนี่ย ทองเราเนี่ยมันหาง่ายอยู่แล้วนะ เราก็สามารถเอาทองของเราเนี่ยจ่ายเลยเนี่ย20,000ให้ภารกิจผ่าน แค่นี้เราก็ได้ EXP แล้วเห็นไหม อย่างเช่นภารกิจไหนที่เราพอจะทำได้แบบไม่ต้องเสียตังค์เนี่ย เราก็ไปทำก็ได้ หรือถ้าเราขี้เกียจเราก็กดเนี่ยจ่ายตังค์ไปเลย มันก็ง่ายนิดเดียวนะครับ อย่างเช่นเนี่ยพัฒนายุทธภัณฑ์สำเร็จ 7 ครั้งเนี่ย ขี้เกียจไปพัฒนายุทธภัณฑ์ก็กดข้ามไปเลย นี่ก็ได้ EXP แล้ว นี่สุ่มได้ระดับ S ด้วยนะครับกำจัด monster 250 ตัวเนี่ย อย่างเช่นแบบนี้เนี่ยเราทำได้ง่ายๆเนี่ย ก็แค่ตีมอนให้ครบ 250 ตัว แล้วก็ปล่อย auto ให้ตีไปเลยก็ได้นะครับ นอกจากภารกิจรายวันแล้วเนี่ยยังมีภารกิจสำนักนะครับ ท่านเพื่อนมีสำนักก็มาส่องดูได้เลย ในภารกิจสำนักนะครับ ก็เหมือนกับภารกิจหลักของเราเลยนะครับ ได้ EXP เยอะเช่นกัน และเราก็สามารถที่จะจ่ายตังค์เพื่อผ่านได้เช่นกันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเช่นภารกิจนี้ใช้ยา HP 15 ครั้ง ผมขี้เกียจรอก็จ่ายตังค์ไปเลย นี่ก็ผ่านละนี่สุ่มมาได้ระดับ S ด้วยอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือทำไปเลยนะครับ ในแต่ละวันได้ EXP เยอะมากทำได้ 10 รอบนะครับ 10 รอบเนี่ยก็คิดดูนะครับ รอบละประมาณ 300,000 ก็ประมาณ 3 ล้าน ก็คือ 1 วันเนี่ยเราได้จาก 2 อันเนี้ยก็คือได้ 6 ล้าน 7 ล้านแหละ สบายแล้วนะครับ ในการเก็บเลเวลก็คือง่ายมากๆเลย นอกจากนั้นยังมีภารกิจอีกภารกิจหนึ่งก็คือภารกิจรองนั่นเองนะครับ ที่เราจะต้องใช้ม้วนที่เราไป drop มาจาก monster ต่างๆเนี่ยในการมาลุยภารกิจในส่วนของภารกิจรองนั่นเองนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆจะเห็นว่าม้วนกระดาษมันมีเกรด C เกรด B เกรด A ใช่ไหม ผมแนะนำว่าให้เพื่อนเนี่ยไปที่หน้าในการสร้างก่อน ในหน้าในการ craft ก่อน แล้วก็มาในหมวดของคัมภีร์นะครับ แล้วก็ภารกิจมาอัพพวกม้วนภารกิจพวกนี้เนี่ยให้ถึงระดับ S ก่อนนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าระดับ S เนี่ยเราจะได้ EXP เยอะมากนั่นเองนะครับ เนี่ยเราต้องใช้ม้วนกระดาษที่เป็นระดับ A เนี่ย10 อันในการอัพเป็นม้วนระดับ S 1 อันนั่นเอง ซึ่ง 1 วันเราลงได้ 10 รอบใช่ไหม แล้วก็มาอัพไว้นะครับ ให้มันได้ 10 ม้วนใน 1 วันนั่นเองนะครับ เมื่อเราอัพเสร็จแล้วเราก็จะได้ม้วนที่เป็นระดับ S มานะครับ แล้วก็กดไปที่ม้วนกระดาษที่เราอยากจะใช้งานนั่นเองนะครับ ซึ่งกดให้ครบ 10 อันนะ แล้วก็กดดำเนินการต่อเนื่องนะฮะ กดดำเนินการต่อเนื่อง เนี่ยเห็นไหม ได้ EXP ตั้ง 500,000 นะ ซึ่งกดเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะวาร์ปเราเข้าไปในส่วนของลานภารกิจตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี monster ออกมาให้เราตี แล้วก็ไม่มีใครมาแย่งเราด้วย แล้วก็ตีได้แบบสบายชิวๆเลยนะครับ แล้วก็ตีให้ครบตามภารกิจที่เขาต้องการนะครับ นอกจากเราจะได้ EXP แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เป็นพวกกล่องที่เราจะเอามาสุ่มนะครับ ซึ่งมันมีโอกาสได้รับหินชิ้นส่วนที่เป็นชิ้นส่วนสัตว์เลี้ยง เพื่อเอามาปลดล็อกสัตว์เลี้ยงได้นั่นเองนะครับ ในอนาคต ซึ่งจะเห็นได้ว่าสัตว์เลี้ยงผมเนี่ยมีโอ้โหมีเยอะมาก ต่อไปเลยที่จะทำให้เราเก็บเลเวลได้ก็มาดูที่ dungeon เลย นั่นคือ dungeon ประสบการณ์นั่นเองนะครับ ในส่วนของ dungeon ประสบการณ์ก็บอกอยู่แล้วเนาะ มันชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็น dungeon ประสบการณ์นั่นเองนะครับ เพราะนั้นเวลาเราลงเราก็จะได้ EXP ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะฮะ ซึ่งมันจะเขียนว่า 800,000 ใช่ไหม แต่ถ้าเราจัดการ monster ได้เยอะเนี่ย เราจะได้เยอะกว่านี้อีกนะครับ ได้เป็นล้านเลย ซึ่งมันลงแค่แป๊บเดียวเอง ไม่กี่นาทีเองมั้งนะครับ เราก็จะได้มาแล้วล้านหนึ่ง ซึ่งมันได้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับ แล้วก็จะมี monster ออกมาเรื่อยๆนะครับ เราก็พยายามที่จัดการ monster ให้ได้เยอะที่สุดนั่นเอง ยิ่งเราจัดการ monster ได้เยอะนะครับ เราก็ยิ่งได้อีก นี้เราก็ตีมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ จนตอนนี้เนี่ยเวลาก็จะเหลือ 30 วิสุดท้ายแล้ว ใน dungeon นี้นะครับ ระดับของเราก็เพิ่มมาเป็น SR แล้วนะครับ นี่ เรามาดูว่าหลังจากลง dungeon นี้เสร็จผมจะได้ EXP เท่าไหร่นะครับ ได้ EXP มาประมาณ 1 ล้านนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะแล้วก็ภายในเวลา 5 นาที เราหา EXP ได้เป็นล้านนะครับ สบายมากๆ ซึ่งก็แน่นอนครับ ถ้าเรามีเพชรแดงเหลือๆเนี่ย เราสามารถที่จะรีแล้วก็ลงได้อีกนะ ลงหลายๆ รอบก็จะได้ EXP เยอะนั่นเองนะครับ เนี่ยผมทำคลิปมาเนี่ยเลเวลจะ up แล้วนะ 99% แล้วครับ เหลืออีกนิดเดียวก็ up แล้ว ต่อไปเราก็ยังอยู่ที่ dungeon นะครับ ในส่วนของ dungeon Elite นั่นเอง dungeon Elite ก็คือ 1 วันเราจะลงได้ 30 นาทีนะครับ เป็น dungeon สำหรับปล่อย auto ปล่อย bot ทิ้งไว้นั่นเองนะครับ ให้มันตีไปเรื่อยๆ ซึ่งใน dungeon นี้นะครับ เราสามารถที่จะได้ค่าประสบการณ์ที่เยอะกว่าเราไปปล่อย bot ข้างนอกนั่นเองนะครับ ก็คือจะทำให้เรา level up ได้แบบเร็วมาก แล้วก็ยังมีโอกาสได้รับพวกหินนี่หินค่าประสบการณ์อาวุธอะไรต่างๆซึ่งเราจะได้จาก dungeon นี้ค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็ได้ง่ายด้วยอัตรา drop มันเยอะนะครับ นะเห็นไหมลงแป๊บเดียว level up แล้วนะครับ โอ้โห สุดยอดมากๆเลย นี่คือชิวๆสบายนะครับ ต่อไปเลยคืออีกวิธีหนึ่งแล้วกันนะครับ ในการได้ EXP ถึงแม้จะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าก็ได้มาแบบฟรีๆอีกเช่นกันนะครับ นั่นก็คือในการผจญภัยนั่นเองนะฮะ ในส่วนการผจญภัยก็คือเราสามารถที่จะส่งน้องๆนะครับ ไปผจญภัยได้นะ แล้วก็เลือกเวลาว่าจะให้น้องๆไปกี่ชั่วโมงนะครับ ยิ่งไปเยอะก็จะได้ EXP เยอะได้ตังค์ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งเราสามารถส่งได้ไปหลายเมืองเลย ซึ่งในแต่ละเมืองก็จะใช้น้องๆในจำนวนที่แตกต่างกันไปนะครับ อย่างเช่นเมืองทะเลเหนือเงี้ย ก็จะใช้น้องๆ4ตัวด้วยกันนั่นเองนะครับ เราก็ใส่น้องๆไป 4 ตัวเงี้ย มันจะมีอัตราสำเร็จด้วยนะครับ 100% เงี้ยนะครับ แต่ถ้าเราถอดน้องๆออก 1 ตัวเดี๋ยวลองถอดน้องออก 1 ตัวเนี่ย อัตราสำเร็จก็จะเหลือ 96% ก็ยังเยอะอยู่ดีนะ แต่ถ้าเราอยากเสี่ยงก็กดเลย แต่ถ้าเราไม่อยากเสี่ยงก็ทำให้มันเป็น 100% เลยก็ได้นะครับ หรือเราจะทำแบบนี้ก็ได้ สมมุติว่าชินมูเขาให้ส่งน้องแค่ 3 ตัวใช่ไหม แล้วก็ส่งน้องไป 3 ตัวเงี้ยนะครับ กดเรียกเวลา 12 ชั่วโมงเงี้ย อัตราสำเร็จก็ 100% อยู่แล้วนะครับ เราก็จะเหลือน้องอีก 1 ตัวใช่ไหม แล้วก็ส่งน้องไปที่ฮอนบันและกันอีก 1 ตัวนะครับ นี่เพราะว่าในฮอนบันก็จะใช้น้องแค่ตัวเดียวนั่นเองนะครับ นี่แบบนี้เราก็จะได้ส่งน้อง2รอบ 2 เมืองนะฮะ เนี่ยที่เหลือเราก็แค่รอให้น้องทำหน้าที่ครบชั่วโมงที่เราส่งไปนะครับ เราก็จะได้รับ EXP มันอาจจะได้ไม่เยอะนะครับ แต่ว่าที่แน่คือมันได้ง่าย แล้วก็ได้แน่นอนนั่นเองนะครับ อันนี้คือเทคนิคง่ายๆเลย
Nice.
นี่ก็คือวิธีการเก็บ EXP นะครับ ที่แบบสุดแสนจะง่ายดายนะครับ ถ้าไม่นับรวมภารกิจหลักที่เราจะได้อยู่แล้วนั่นเองนะครับ ก็คือเรามีวิธีอีกเยอะเลยในการเก็บเลเวลในการหาของนะครับ โอเค ในคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยกันนะครับ ถือว่าเป็นการแชร์เทคนิคพื้นฐานเล็กๆน้อยๆให้กับผู้เล่นที่เป็นสายฟรีนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราขยันแล้วก็มีดวงในการสุ่มของนิดนึงนะครับ พูดถึงมีดวงเดี๋ยวผมยังไม่สุ่มเลยดีกว่า เดี๋ยวลองสุ่มเล่นๆ มาดูว่าจะมีดวงไหม นั่นเองนะครับปึ๊บมา เชิบโอ้โหดวงโคตรดีนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมมากๆนะฮะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ทุกคนสามารถที่จะโหลดเกม Real Yulgang มาเล่นได้แล้ววันนี้นะครับตามลิงก์ด้านล่างเลยสามารถกดได้นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ Thanks for everything Jingle Bell แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย